สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินยำมาม่ากันเด้อค่ะเด้อ ใส่ปีค่ะ ออกนอกบ้านบ่ได้ค่ะ <laughs> ยำหัวปีค่ะ หาอุปกรณ์เลาะบ้านนี่แหละค่ะ มาทำยำค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ มาม่าซื้อมาไว้ 2-3 มื้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ กินข้าวแลงค่ะ ข้าวแลงยำมาม่าค่ะ <laughs> มากินนำกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ